มาแล้วทุกคน ให้เบิ่งกระโตมันบ่ได้ทุกคน ก็รอแก้มแดงทุกคนเลย โอ้ย คนนี้ก็กาบอยู่ทุกคนนะคนนี้ คนติดไม้ก็ปูอยู่นะทุกคน รอเลยนะบ่บ่ได้รอเลยทุกคนบ่เพราะว่าแตงอ่อนนะ คุยทำแตง กับทักทายสบายดีและกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน ตอนนี้ก็สิไปหายามแฮวทุกคนเลย ขึ้นมาป้านะเมื่อวานนี้ล่ะบ่ได้ขึ้นมาทุกคน ที่แรกนี่ว่าสีนัดกันขึ้นมาป้านี่ตั้งแต่ว่านนี้แต่ว่าพอดีอันผ่านพาเพิ่นโทรมาขับขันเฮาไปกินแบ้ซอย แล้วก็พากันกินแบ้แล้วก็มันค้ำแล้วก็บ่ได้ขึ้นมามื้อนี้ขึ้นมาหลายคนอยู่นะเขาบ่ร้อยเขา บ่ไล่ก็ขึ้นมาเขาบ่ท่อนขึ้นมาได้หลายมื้อละ เดี๋ยวสิไปเลาะยามกับดักก่อนทุกคนเลยปะ บ่ได้มายามสองมื้อนะทุกคนนี่ มันงานดองนะ ไปเลาะไปลองเบิ่ง มันขี้เมื่อคืนนี้ทุกคนนี่นะกองกองนี่นะมันกินมาให้นะทุกคน แต่ว่าเฮาหาเลาะหานี่บ่เห็นทุกคนต้นให้นี่ แต่ว่ามาป้านี่กินกองกองอยู่มันขี้นี่มีแต่มาให้นะ เฮาไปหาเลาะหามาให้บ่เห็นทุกคน อ๋อโต๊ะหอยหมุนอยู่ทุกคนเอ้ย ถือให้ได้กว่าทุกคน มาหลายคนเลยนะ ฮอนอป้อ โต๊ะหอยจนหมด รุดอีแล้วบ่ โอ้ย พี่เลือเป็นอันนี้ทุกคน ขาดอีแล้ว ตัวนี้นี่ค่อยท่านได้ช้อนสองทุกคน สายขาดอีแล้ว โอ้ ป้าโต ถือโตที่ห้าบ่ได้กินทุกคนเอ้ย นี่ป้าโต โอ้ยทุกคนหนนี่ก็กาบอยู่ทุกคนนะหนนี่ หนติดไม้ก็ปูดอยู่นะทุกคน หากระลูดว่างใดนี่นะ เกิดเป็นแนวนี้ทุกคน ไปนะลุ่มอยู่นะ โอ้โห หนนี่ทุกคนนะนะกับกาบอยู่นะ นี่ โตแต่ละใหญ่ทุกคน โอ้ยโอ้ยทุกคนเลยนะ หากันลูดใหม่ๆอยู่นะ เบิ่งดีกว่าบอลมันนอนนะ อันน่า หากันลูดไปใหม่ๆอยู่นะนะบอลมันนอนนะมองอยู่ทุกคน โอ้ยยอมเลยทุกคนเนี่ยยอมแล้วทุกคน ถือห้าโตบ่ได้กินทุกคนเลย เฮามาป้านี่นะ ลางนี้ค่อยท่านได้สอนโมงทุกคนค่อยสอนแค่สองลางนะ ป้าทุกคน มันโบแมนมาป้าทุกคน มันเป็นตัวเก่งทุกคนเบิ่งในขี้มันทุกคน ขี้มันนี่ทุกคนเบิ่งไหม มันกินนี่นะ กินมาค้อมนะ ขี้เก่งทุกคน แสดงว่าเก่งทุกคนเก่งเตะนะทุกคนมันบ่อยู่ทุกคนขาดปุ๊ดนะ มันดึงในสองขยันทุกคน หาดเลยตอนนี้นะ ไม้ฮันเกตก็เฮเลยนะ ไม้ฮันเกตมันนี่เฮเลย มามาแต่เสื้อบานี่ ขาดปุดคนเอ้ย สายนี่ทุกคนนะนะ ถือมือเสานี่ทุกคนเลย ป้าบ่อยู่นะทุกคน สายขาดปุดนะ เฮ้ย บอลมันมาห้องนี่ทุกคนมาห้องนี่ ป้าทุกคนบ่อยู่นะทุกคนแล้วพ่อคนมันจังดอนดอนทุกคน ฮานะคนนี่ก็ปูดอยู่ทุกคนเห็นบ่ ฮานะ เอ๊ะนั่นนี่ก็เป็นทุกคน ฮานะ เฮ็ดไปเลยนี่นะ ป้านี่นะ น้ำลายมันนี่ทุกคนยังเหยอยู่ ป้า โอ้จะหายเด้ทุกคนเลย หดเนี้ยนะ ทุกคน หากระลุดไม่ไม่อยู่นะนะ นี่ที่มันทุกคนนะ นะ โอ้ยทุกคนเลย ถือบ่ได้กินแล้วนี่เสือ ถือพี่เลยก็หาดถือพี่เลยก็หาดอันนี้นะ ห้อยเบิ่งก่อนนะมันห้องห้องนี่ทุกคน นะลุ่มอยู่ปอนนี่ทุกคนนะนะ หากกะลุดทุกคนเลย ไป กลางแล้วแล้วทุกคนเลย เลาะยามตัวไม้ก่อนนี่ทุกคน โอ้ยนี่ก็เป็นทุกคนเสียดายเด้ หากกะลูดนะทุกคนเลย ว้าตัวห้อยตัวนี้นะ จากห้อยกระต่ายจากห้อยมาป้านะ หลังนี้ก็โบราณซ้ำนะ นี่หลังนี้โบราณซ้ำ นั่งสองหลังทุกคนเลย หมดลุ้นละหลังโดนมันเก้งครับเตะแล้วนะ ตัวนี้สองสายเลยตัวนี้ก็ยามอีหลังนี้ทุกคน หลังนี้ก็ล้านละล้านนะทุกคนมันบด มันเตะนะ เพราะว่าเห็นห้อยมันมานะ หลังนี้ก็เตะนะแต่ว่าบ่โดนทุกคนเลย โดนตัวเดียวบ่ได้กินเสียซ้ำนะทุกคนรอบนี้นะ ป้าตัว ห้าหล่างติดเลยทุกคน ห้าหล่างสายขาดเนี่ยทุกคนนี่ บ่ได้กินจักโตนะมีแต่มาป้าจนหมดทุกคนนี่บ่แม่นได้เก่งนะทุกคน เพราะว่าเบิ่งจากขนมันนะ ขนมันจะดำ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  ดอนดอน ขนมาป้าบ่ได้กินทุกคนนี่ อ๋อตัว อันนี้ก็เป็นนะเดี๋ยวสิเลาะไป หากินต่อไปทุกคนนี่ เลาะยามแหวกับเมิดเลยทุกคนนี่ สรุปบ่ถือทุกคน ไปไปหา ยิ่งทุกคนเอ้ย มันกระบอกในสลานนี่นะ บ่มีหมูมาย่ำทุกคนนี่ เห็นแต่กระต่ายนะทุกคนห้อยกระต่ายอยู่สลายขี้สลาน เนื้อกินนี่ป้าตัว เป็นไอ้เติร์ดอยู่ต้นไม้กระบอกต้นนี้นะ เนื้อเขากินนะ พออย่างทุกคนเอ้ย เงียบเลยนะ เงียบกริบเลยบรรยากาศนี่ เอา เอาเอาเอา เอาบ่ตายใช่ไหม ไป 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 เขี้ยวตาทุกคน โอ้ยไหลเอานี่กันทุกคน เกือบไปนะ ทุกคน เบิ่งไกลพอได้ทุกคนนะเบิ่งแต่ห่างมันนะ กระลอกแก้มแดงนะ แต่กระลอกแก้มแดงตัวน้อยตัวนึงทุกคนเลย โอ้ยไหลเอานี่กันทุกคน มันอยู่ไกลพ้นนะทุกคน ยิ่งเลย มันบดตายอะ กระลอกแก้มแดงทุกคนเลย ห่างมัน ไป เดี๋ยวเลาะไปหน้าต่อต่อไปทุกคนนี่ ก็ได้แต้มหนึ่งนะ โอ้ยเมยแต่เลาะทุกคนนี่ ยังคุกคุกคุกคิกเดี๋ยวนะ นี่จะบ่จะเอาอีแก๊ปมาทุกคนนี่ ยิ่งกันได้ก็จะบ่จะตายทุกคนได้ไหลเอานะ คันแม่นยิ่งชัดใหญ่นี่แห้งแล้วเลยนะ ไป ลบไป ว้าตกมากระบกกกนี่นะ ความมันดกนี่ทุกคนมองดีกว่านะ มันบ่มีหมูมาย่ำทุกคน นี่นะ มันหมูลายนี่เนี่ยโอ้ยมันบ่เลอเด้ทุกคนมันกระบกปานนี้นะมันก็ตามสลานมีแต่มันกระบกนะ บ่มีหมูลงมาย่ำทุกคน โดนๆมาเท่านึงหมูก็ทุกคนเลย จักมันไปอยู่แก้วเลยนะ ย่ามนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งสวนมันเขาเจ้าก่อนนะ บางที่เม้นยังเข้ามาเข้าอีกนะ พอสิได้ฝึกนะ โซนนี้ก็บ่มาคือเลยนะหมู เพราะว่าเขาเจ้ามันมานี่เขาเจ้าต้องมันทุกคน เขาเจ้าแบบอืบนะมันมาเลยเขาเจ้าอืบ มันก็เลยบ่มานะหมู เดี๋ยวสิหาเลาะเบิ่งด้านเม่นด้านหอนก่อนนะ บางทีมันเข้ามากินมัน เพราะไปมาหึงเติบแล้วหอนตัวนี้ ป่องหมูเข้านี่นะเขาเจ้าเอ็ดแหวใช่ไหมโอ้ แหวแข่งขี้ดิน หาเลาะเบิ่งหอนกิน มันยากเข้าเลยทุกคนนี่ เขาเจ้าเอาแยงเชื่อนะ ยากเข้าสิ สิเลาะลงไปเบิ่ง หมูก็บอกเข้าเลย เขาเจ้าแบบ เอาอันนั้นใส่ทุกคนนี่ เขาเจ้าเอาแยงสีแยงมาใส่นะ ตะห้อยเก้า นี่ได้เห็นเห็นนี่เลยทุกคน หอนเนี่ยนี่นะหอนเม่นเฮาอีกแล้ว อยู่นี่มันนี่นะ ด้านไม้ ฮะนะ โอ้นี่นี่ ชื่อด้านเลยทุกคน เอาด้านทุกคน เห็นบ่ นี่ ขึ้นนี่ มานี่นะ มานี่ทุกคน เดี๋ยวค่อยสิหาบนขึ้นห้างก่อนนะทุกคน ค่อยหาบนขึ้นห้างแถวนี้แหละทุกคน เอานี่นะ เห็นดอนเม่นเฮาไอ้เลยทุกคนอยู่นี่นะทุกคน มันหึ่นอยู่ว่างนี่นะเก่งๆอยู่ทุกคนดอนหอนไม้นะ จักสิอยู่ต้นไม้ต้นใดในต้นไม้ต้นไหนก็สูงพอทุกคนบ่มีต้นอยู่นะ เดี๋ยวหาวิธีอยู่ทุกคนเลย เดี๋ยว สิ เลาะมือ กินข้าวก่อนทุกคนแล้วก็ค่อยมาดักทุกคนเลยปะ เมื่อหาให้อยู่กินกินข้าวเลยเดี๋ยวมาดักทุกคนเลย ต้นมาเต่าหางก็เหาะมากินที่มานี่นะ เป็นผู้เป็นภูมินี่นะ ตอนเขานอนมันนั่น บอกอะไรทุกคนเลยบอกอะไร แล้ว พากันมาเฮ็ดหยังนี่ลูกหลายคนเห็นนะ โอ้ย ฮะนอนอยู่เมื่อละ
เย้เฮ้ยมอนมาแล้วเฮ้ยเลย
โอ้ โอ้เลิกก็เหม็น <laughs> เฮ้ย
ไล่เฮ้ย
มาฮอดบอนแล้วกันเดี๋ยวซี ปิ้งกันใน กินกับตำหุ่งตำมะแตงก่อนทุกคนนะ พอดีเขาบ่ไล่ครับอันเขาบ่ลอยนี่ไปเชื่อกลับ เขาบ่ทอดนี่กลับบ้านแล้วทุกคนกับซอยเอเพิ่นได้ปลาหลายตัวนะ ได้เถอะ กระรอกแก้มแดงตัวเดียวนี่ทุกคนไป จนหมดมือทุกคนนะ เดี๋ยวสีปิ้งก่อนนะ เดี๋ยวมาจี้กันใน ปิ้งทุกคน
เขาเฮอลูกมันน่ะครึ่งโลเลย
โอ้โห
ครึ่งโล ก็ ทอประมาณสามร้อยลูก
ม่วน รู้แล้วนะ
ไปละ เฮ้ปะ กี่ชิเลอร์
น้ำพ่นโนนเฮ้ย
เสียงปูกเลยเฮ้ย
ชิเลอร์
โอ้ยนั่นน้ำพวก
อยู่หนำบ่
โอ้นกง่ายเฮ้ย นะ เอาไป
เมย์เฮ้ยพิเศษงูนี่เลย
จักไปเลยสอบกินนกม่วน
อยู่มึงเลย
อยู่นะ
ทำตัวนั้นเลยเนาะ ลอยน้ำหลอดแล้วล่อเพิ่นเซมไหมลงไปแท่งเอา ไปถามมันก็เพิ่นเฮ็ดอีเล่นกาลงแท่งอ่ะ
ลอยเลยนะ ดักเมีย
อ๋อมันชอบมันมาแต่น้ำเลย ในทางมันตีน้ำเลย โน่นเจ็บไม่ใช่หัวเข้านี่ เกี่ยวกันหมดเลยวะ ถ้าไม่อยู่
ตามมาแต่งทุกคนเลย ตามมาแต่งกับปิ้งกันในนะ แตงกะบ่ได้ อันนั้นเลยนะมันอ่อนๆอยู่ทุกคนนะ รอเลยนะบ่บ่ได้รอเลยทุกคนบ่เพราะว่าแตงอ่อนนะ มักแบบใดเอ็ดกินโลดทุกคน มาปลานี่ ตำมักแตงกับปิ้งกระรอกทุกคนเลย แค่นี้มันก็สุดว้าวแล้วของกินอยู่ป่านี่ ไปทุกคน ฟักแล้วล่ะไปกินข้าวน้ำบันมาทุกคน กินข้าวน้ำกันนะ ตำมักแตงกับปิ้งกระรอก ปิ้งกระรอกนะคุยตำแตง อืม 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 กินข้าวกินน้ำก็อิ่มเลยทุกคนเลย เฮากะไปหาอยู่หากินกับประมาณอย่างทุกคนเลยพอได้แต่กินเชื้อปลาแหละได้ กระไนกระลอกแก้มแดงทุกคนเลย เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีพิลายทุกคน ขอปิดจำนี้ก่อนขอมกขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชม